เห็นฉากหลังนี่คือเห็นแต่ภาพครับแต่พอมาดูจริงๆเนี่ยโอ้โหใหญ่โตคือตั้งใจโชว์เลย
คือเราฉากหลังเนี่ยเราต้องมองว่านะฮะ ที่ออกมาเนี่ยผมตั้งใจไปติดแต่ผมก็ไม่ได้เผยแพร่อะไรเพราะว่าเพียงน้องนักข่าวเข้ามามันนั่งทานข้าวคุยกันสัมภาษณ์บ้างนะเขาถ่ายไปก็ไปปรากฏเป็นข่าว
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ติดเนี่ยเราก็เห็นว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ด้านนี้นะครับมีรูปพระราชทานกระบี่นะครับอันนี้คือธรรมดาแต่สิ่งที่เขียนเนี่ยท่านทักษิณเนี่ย
ครับ
นะท่านสอนตลอดนะครับตั้งแต่ผมได้สัมผัสกับท่านมาตั้งแต่ทำงานทางใต้อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็เป็นห่วงบรรยายแล้วก็ท่านก็บอกว่า
ครับ
เราเป็นตำรวจเนี่ยต้องทำตัวให้ประชาชนรักแล้วก็ตำรวจต้องรักด้วย
อืม
ครับ
นะครับเป็นที่รักของตำรวจแต่ขณะเดียวกันท่านบอกเดี๋ยวนี้พี่เป็นนักการเมืองเนี่ยพี่ต้องทำงานง่ายกว่าเพราะพี่ทำให้ประชาชนรักแต่เองเนี่ยต้องให้ทั้งตำรวจทั้งประชาชน
ครับ อืม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ท่านสอนแล้วท่านก็เขียนมาได้เขียนชัดเจนให้เป็นที่รักของประชาชนและเพื่อนตำรวจ
ครับ
นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย การทำงานของตำรวจมันมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งฆ่ากันตีกัน เช้าขึ้นมาเปิดโผล่ห้องนอนมาเนี่ย นะครับถ้าเราเอารูปฆ่ากันมาติดอะไรมาติดเนี่ยคดีต่างๆเนี่ยอารมณ์มันเป็นยังไง
ครับ
ไปคุ้นกับคุณทักษิณตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ถูกไหมฮะ ตั้งแต่อยู่ใต้ฮะคือผมเรียนงี้นะว่า ท่านทักษิณเนี่ยท่านเป็นนักเรียนในตำรวจนะครับรุ่นพี่
ครับ
ท่านออกผมเข้าแต่ในการนักเรียนตำรวจตอนเข้าไปอยู่ปีหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพยายามรุ่นพี่จะพูดถึงกล่าวขานถึงว่า มีนักเรียนและตำรวจคนไหนบ้างที่ประสบความสำเร็จที่เก่งที่เป็นที่ชื่นชมของพี่ๆก็คือท่านทักษิณทุกคนจะได้ยินชื่อท่านทักษิณตลอดเวลานะครับว่าท่านเป็นเก่งท่านสอบได้ที่หนึ่ง แล้วตอนนั้นเริ่มจะมีทุนไปศึกษาต่างประเทศนะถ้าผมจำไม่ผิดท่านเป็นคนแรกนะที่ได้ทุน สอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้ทุนไปศึกษาต่างประเทศจนจบด็อกเตอร์
ครับ
แล้วคุณทักษิณนี่ดังตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อยแล้ว
ตั้งเป็นนักเรียนร้อยตำรวจนี่ผมยืนยันนะผมชื่นชมนะผมเรียนไม่เก่งเหมือนท่าน
ครับ
นะฮะท่านสอบได้ที่หนึ่ง
แปลว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องส่วนตัวเลย
เป็นเรื่องส่วนตัวฮะไม่เกี่ยวแล้วเอาผมบอกอย่างนี้นะว่า สิ่งที่มันลืมไม่ได้ในนิสัยคนไทยเนี่ย นะครับเขาให้เราไปกินข้าวเขามื้อหนึ่งเราหนึ่งให้เขามีน้ำใจ ถูกไหมฮะ แล้วพอวันหน้าเขามีมาเราไปทับถมเขาได้ยังไง
ครับ
ผมทำงานทางใต้นะฮะเชื่อไหมฮะปี45 46ผมลงไปทำงานทางใต้เนี่ย นะฮะท่านทักษิณไปตรวจตอนปี46นะฮะไปให้ท่านเพียวพันธ์ไปตรวจ ท่านถามเลยไม่รู้จักผมมารายงานเลยไม่รู้ท่านไม่รู้จักผมหรอกผมก็รู้แต่ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่มีโอกาสสัมผัสอยู่แล้วแต่ถ้าเรียกมาถามผมอธิบายให้ท่านฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านเห็นว่าผมทำงานละเอียดท่านก็ถามผมว่าน้องชื่ออะไร
ครับ อืม
ผมก็รายงานตัวว่าเนี่ยผมเนี่ยพันตำรวจเอกคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นะครับเป็นรองผู้บังคับการกองปราบและปัจจุบันมาเป็นรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาทำหน้าที่ที่นราธิวาสท่านบอกอ๋อเพิ่งเจอตัว
ครับ
อืมก็ไม่นานนะฮะ
นะฮะแค่นั้นไม่ ก็ตั้งแต่ปี47
ครับ
อันนี้คือก่อนมีกรือเซตากใบ
46 ก่อนนะก่อน แล้วท่านก็จึงถามว่าเอาแล้วทำงานที่ใต้เนี่ยออกตรวจทั้งค่ำกลางคืนเนี่ยมีระเบิดมียิงกันอยู่เงี้ยแล้วมีรถอะไรใช้รถอะไรผมบอกก็ใช้รถสายตรวจธรรมดา
ครับ
ท่านบอกอย่างนี้มันต้องมีรถกันกระสุนแล้ว
ครับ
นะท่านก็ให้ท่านเพียวพันธ์ดามาพงษ์เนี่ยเอารถกันกระสุนส่วนตัวของพี่เพียวพันธ์เนี่ยเอาให้ผมใช้
อืม
อืม
นะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่นั่นเนี่ย ด้วยความที่เราต้องไปเปลี่ยนความเป็นอยู่เปลี่ยนชีวิตตำรวจ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันมีเหตุตลอดคุณแม่ผมเนี่ยตอนนั้นอายุเกือบ80ยังต้องลงไปอยู่กับผมแล้วก็ทำกับข้าวให้ตำรวจทั้งหมดเนี่ยมาทานข้าวออกตรวจทำกับข้าวที่บ้านกัน
ครับ
อืม
ครับ
นะฮะแล้วพอแม่ผมรู้ว่าท่านทักษิณให้รถนะท่านเพียวพันธ์ให้รถมากันกระสุนมาให้ใช้ แม่ผมเนี่ยเป็นครูสอนจริยธรรมนะ
ครับ
จนเกษียณนะ โอ้โหน้ำตาไหล บอกตรงเลยแม่ผมเนี่ยบอกโอ้โหก็เขาห่วงใยลูกเขาขนาดนี้
ครับ
บอกไม่มีหรอกที่จะใครจะมีน้ำใจขนาดนี้
ทีนี้ปัญหาที่สื่อแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินที่เขาตั้งคำถามก็คือว่า
ครับ
ตอนที่ท่านไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกงเนี่ยหลังรับตำแหน่งแล้วเนี่ยได้เอาตำแหน่งหน้าที่การงานไปด้วยหรือไม่เช่นไปบอกคุณทักษิณไหมหรือพยายามจะจับกุม
ครับ มันไม่ใช่อ่ะฮะแล้วเขาสิ่งที่ไปพูดว่าถ้าทางผมไม่เห็นสำนวนผมไม่เห็นรูปร่างนะว่าทางท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเขาตรวจไว้ว่าไง
ครับ
ครับ
สอบสวนไว้ว่าไงนะครับแต่ถ้าพูดว่าสอบสวนละเอียดได้ข้อมูลละเอียดนะครับแล้วบอกไปติดที่ฮ่องกงอ่ะมันละเอียดอะไรที่ฮ่องกง นะครับเพราะรูปนี้มันไม่ได้ที่ฮ่องกง
ครับ
อืม
นะผมไปดูไบไปกราบขออนุญาตพบท่านที่ดูไบ
อ๋อ
นะฮะที่บ้านบอกว่างี้แล้วผมก็ขออนุญาตลาไปถูกต้อง
อืม ครับ
จนมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ติดแล้วนะฮะถึงได้ไปนะครับแล้วสิ่งที่ผมไปเนี่ยผมหารือแม่ผมเนี่ยในชีวิตเนี่ยอยากเห็นบอกว่าอยากเห็นว่าเนี่ยถ้าเป็นห่วงเราขนาดนี้รถขนาดนี้มีใคร นะครับอยากจะเห็นท่านติดยศให้ผมได้ซ้ำไป
อืม
นะฮะแล้วผมเนี่ยแม่ผมยังมาไปไม่ได้ผมก็ไม่ติดก็ถ่ายรูปมาคนที่ผมเคารพรัก เป็นยังไง
ครับ
เอาผมถามว่ามันเป็นยังไง
แล้ว
อืม
มันผิดอะไร
ตอน ที่ให้ท่านทักษิณติดนี่
ครับ
กลัวว่าจะมีผลกระทบทางการเมืองตามมาอย่างที่เจอตอนนี้ไหมฮะ
ผมไม่สนใจนะผมถือว่าใน คนที่ไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วตำรวจเนี่ยไม่เข้าใจระบบ seniority
อืม
เอาผมพูดจริงๆนะอย่างผมเนี่ยผมเป็นนักเรียนตำรวจมา4 ปีเนี่ยนะแล้วผมเข้าไปเป็นผู้หมวดปกครอง ผู้หมวดผู้กองในอีก6 ปีเนี่ยผมเข้าใจระบบนี้ผมรักรุ่นพี่
อืม
นะฮะรักรุ่นน้องเมตตารุ่นน้องแล้วท่านทักษิณท่านก็รักเพื่อนฝูงแล้วก็เมตตารุ่นน้องอย่างผมเนี่ยเป็นรุ่นน้อง นะท่านเห็นให้ความเมตตาสอนเฮ้ยต้องทำให้ดีท่านไม่เคยสอนในสิ่งที่ผิด
ครับ
นะครับท่านสอนว่าต้องกรุณาปราณีต่อประชาชน
แล้วข้อหาที่บอกว่าท่านจะไม่ใช่ตัวแบบที่ดีของตำรวจที่ไปพบกับถ้าเกิดแบบศัพท์ของผู้จัดการใน
นะครับ
STV ก็จะบอกเป็นนักโทษ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรแล้วแต่เขาคิดนะฮะการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายผมว่าต้องคิดนะครับว่าอะไรคือการเมืองคุณจะรักใครชอบใคร นะครับผมไม่มีนะ ผมยืนยันนะผมเคารพรักท่านทักษิณแล้วแม้แต่วันนี้เนี่ย นะวันนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะให้ไปติดไหมผมก็จะให้ท่านติด
ครับ
อืม
นี่ผมพูดตรงๆอ่ะผมไม่จะเป็นอะไร
ครับ
ถ้าผมไปให้คนที่เกลียดติดดิ ผมใช้ไม่ได้
ครับ อืม
นะฮะแล้วท่านทักษิณท่านผิดอะไรผมถามว่าในความรู้สึกของผมนะ ท่านเป็นนักเรียนแล้วตำรวจท่านก็ได้ที่หนึ่ง นะฮะ ท่านออกมาเล่นการเมืองเป็นถึงนายกรัฐมนตรีมีนักเรียนแล้วตำรวจคนไหนที่เป็นได้ นะครับผมถือว่าในหัวจิตหัวใจของนักเรียนและตำรวจทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าท่านคือปูชนียบุคคลนะ
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นมีโทษมีทันกับท่านนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการเมืองอะไรก็ว่าไปเราไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันความเป็นธรรมมันต้องมีความยุติธรรมต้องมี ถ้าไปหาว่าท่านไม่จงรักภักดี ถ้านักเรียนและตำรวจที่กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณอยู่ตลอดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยไม่จงรักภักดีแล้วใครจงรักภักดี
อืม
นะก็ต้องก่อนนอนก็ต้องกล่าวถ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ทุกวันต้องพูดอยู่อย่างนี้แล้วใครจงรักภักดี แล้วไปกล่าวหาว่าท่านไม่จงรักภักดี
ครับ
ถูกไหมอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะผมเองก็เหมือนกัน กิจกรรมที่สำคัญที่สุดในตำรวจนครบาลที่ท่านทักษิณสั่งมาว่าหมายมาก่อนที่ผมรับว่าเฮ้ย ถวายความจงรักภักดีนะอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้สามีมีคนถามว่าเอ้าจักรยานข้างหน้าทำไมต้องมาขี่จักรยานผมอันนี้คือการถวายความจงรักภักดี เพราะสมเด็จพระบรมราชาท่านทรงจักรยานนะผมเข้าเวรผมก็ต้องพยายามขี่ทั้งที่ถามว่าร่างกายไหมก็ต้องพยายาม
อืม
ครับ
นะครับอันสิ่งนี้คือนักเรียนตำรวจทุกคนต้องจงรักภักดี
ครับ
นะฮะและอีกประเด็นหนึ่งที่ไปกับเรื่องการเมืองไปว่าท่านเนี่ยต่อไปนี้มันงั้นเนี่ยน้องเหมือนกัน ภรรยาจะไปซื้อที่ไปเซ็นอนุญาตระวังติดคุกอ่ะ อันนี้ผมพูดจริงๆอ่ะนี่คือผมอ่ะ
ครับ ฮะ
ใช่ไหมอันนี้มันต้องแยกแยะให้ออกอ่ะ
ผู้ตรวจการมีมติส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเคยมาสัมภาษณ์หรือมาสอบถามคุณ
ไม่เคยครับไม่เคย นะฮะเพียงแต่คงจะเอาข่าวตามอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินท่านมีอำนาจอะไรก็ว่าไป นะครับแต่สิ่งที่ ผมขอร้องคือเมื่อส่งมาแล้ว มาที่ตร.แล้วขอให้ตร.รีบสอบส่งปปช.รีบสอบเพราะอีก14เดือนผมเกษียณ
ครับ
นะครับเพราะนั้นอย่าให้มันออกมาก่อนเกษียณ
อันนี้พูดเหมือนท้าทายฮะหรือว่าต้องการมาตรฐาน
มันจะไหม ไม่ท้าทาย ไม่ท้าทายแต่ผมต้องการมาตรฐานให้เหมือนกัน
อืม
แล้วกรุณาตรวจสอบคดีอื่นให้มันเร็วด้วยเหมือนให้มันเร็วด้วยอย่าไปดึงไว้
เช่นคดีอะไรมั้งครับ
ผมไม่รู้อ่ะ
ครับ
ทุกคดีขึ้นมาที่รับไปก็ขอให้มันเร็วเหมือนของผมแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วอันนี้ขอให้เร็วนะขอให้เร็ว
ครับ
ให้ก่อน14เดือนผมจะโดนออกเลยค่อยออกก่อน14เดือนเดี๋ยวก็เสียแล้วไม่ได้
ทางตรเขาไม่ได้สอบสวนก่อนเหรอฮะเขามีไหมฮะ
เขาก็สอบไปแต่ผมถือว่าสิ่งนี้เนี่ยผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถูกไหมฮะ ผมไม่ใช่เฉพาะท่านทักษิณที่สอนผมให้เป็น ดูแลประชาชนให้ดีเอาผมยกตัวอย่างท่านบรรหาร นะท่านบรรหารเนี่ยผมรับราชการที่สุพรรณเนี่ยท่านบรรหารยังบอกผมเลยบอกว่าเอ้ยไอ้คำนวณวิทย์
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดคือสัจจะกตัญญูนะเว้ย อันนี้คือท่านบรรหารพูด ท่านบอกสัจจะกตัญญูไว้ผมก็จำไว้ว่าสิ่งนี้คือท่านบรรหารสอนว่าสัจจะกตัญญู
ครับ
ผมก็รักษาสัจจะแล้วผมก็รักษาความกตัญญู ถูกไหมใครมีน้ำใจกับผมใครมีบุญคุณผมไม่ลืม
ครับ